เห็นไหม ตักเอาขวดตัก ตอนนี้มันใหญ่แล้ว ปลาดุก รัสเซีย
แม่ นี่ป้าแทโดนปลาดุกกินมาแล้ว
ดูตัวนี้มันเป็นเนื้องอก ไปไหนล่ะ
แพ้หมดยัง
ดูมันใกล้มาก
เผื่อมัน
เผื่อมันโดดมากัดมือทำไงอ่ะ ดูน่าจะจิ้มหัวมัน ปึ้ง
ดูดูดู
เขี่ยลงไปให้มันดิ นิดเอาใส่ตัวอ้าปากนี่แหละ
มันจะกัดนิ้วไหม ว้าย มันจะกัดนิ้วไหม
มันดูดอย่างเดียว มันกัดไม่ได้
มันคือฉลาดวะ
จริงเหรอ มันไม่มีฟันเหรอ
แต่เลือดโตนแต่ว่าอ้าปาก
เอ้า เขาไม่มีฟันจริงด้วย ดูดู เขาไม่มีฟัน
อุ้ย นี่มัน
แล้วก่อนถ้ามันงับ
มันดูดอย่างเดียวไม่กัดมือใช่ไหม
ไอ้ เจ็บไหม
เขาไม่มีฟันไง
ป้อนใส่ปากให้มันได้นิดน่ะ
เขากัดเราไม่ได้ เขาไม่มีฟัน ดูดูดู เขาจะมางับนิ้ว